Hello สวัสดีนะครับน้องๆครับ วันนี้พี่เดฟทีวีก็จะมาสอนหาเซ็ตทรงผมฟรีนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ skin ปืน skin ตัวละครของเรานะ ชุดตัวละครนะฮะ ก็มันเป็นกิจกรรมช่วงตรุษจีนนะ สะสมลูกแก้วมังกรนะฮะน้องๆ เอาพี่เดฟเปิดแต่เขาไปดูรายละเอียดนะว่ามันหาลูกแก้วมังกรกันยังไงนะฮะ โอเคนะ เข้ามาในหน้าหน้านี้แล้วเรากดไปที่ เอ่อรายละเอียดกิจกรรมนะฮะ คลิกเพื่อดูรายละเอียดกิจกรรม เอาไม่ใช่ มันอยู่ในหน้านี้ครับน้องๆ นี่ฮะ อยู่ที่อังเปานะฮะ ตรุษจีนนี่ฮะ สะสมลูกแก้วมังกรนะฮะ เดี๋ยวพี่เดฟจะไล่ตั้งแต่กี่กี่ มันมีทั้งหมดหกลูกแก้วนะฮะ ว่าแต่ลูกแก้วนี่มันเอามาจากไหนได้นะ โอ้โหมันรวนอ่ะ เนี่ยมันมันเป็นอะไรไม่รู้ระบบมันชอบรวนนะฮะน้องๆ ก็มา เดี๋ยวพี่เดฟจะไล่อันแรกก่อน อ่า นี่นะฮะ สีม่วงเนี่ย พวกสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง สีเหลืองเนี่ยหามาจากไหน ก็เราจะเล่นในโหมด โหมด rank อ่ะ โหมดโซโล่ โหมดโซโล่หรือโหมดอะไรก็ตามนะฮะ คือว่ามัน มันน่าจะมีเกมน่าจะกำหนดไว้ว่า เราต้องผู้รอดชีวิตต้องเหลือประมาณ ยี่สิบ คนนะ ประมาณขั้นต่ำ ยี่สิบ คนนะ ถึงจะได้ลูกแก้วนะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณ ห้า ลูกเนี้ย ให้เราเล่นในโหมด โหมด โหมด rank นะฮะ แล้วก็ลูกที่หกเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นไข่มังกรสุดพิเศษนะฮะ สำหรับ สายเติมนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าลูกแก้วมังกรขาวเนี้ย รับได้ในกิจกรรมเติมเงินตรุษจีนนะฮะ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด เนี้ย ถึงวันที่สิบนะฮะ เนี่ยมันก็ถ้าอื่นๆเนี่ยมันก็จะไปดูรายละเอียดกันก่อน อันดับแรกทรงผมเซ็ตผมสุดเท่นะฮะ นี่ก็เขาบอกว่า ใช้อะไรบ้างนะ นี่ฮะ ลูกแก้วมังกรสีขาวหนึ่งลูก แล้วก็ สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะฮะ อย่างเออสีขาวนี่หนึ่งลูก สีม่วงเนี่ยถึง ห้าอันเนี้ย ห้าเอ้ยหกลูกนะฮะ น้องๆผมจะรับได้ แต่พี่เดฟไม่รู้อะว่ามันจะถาวรหรือเปล่า น่าจะถาวรดูจากท่าแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็อย่างละสิบลูก แต่ว่าไม่มีลูกลูกมังกรสีขาวแล้วนะ ลูกแก้วมังกรสีขาวไม่มี อ่า skin ปืนนะ เซต skin ปืนของเรา ก็โอ้ย อันนี้มันของฟรีนะฮะน้องๆ แค่น้องเก็บให้ได้สิบลูกเท่านั้นสามลูกอะสีเขียว สีแดง สีเหลือง สิบลูกแรกเลย จบนะฮะ แต่มันมีจำกัดเวลาของกิจกรรมมันอยู่นะครับ ข้อนี้การเซตมังกร เอ เค สีเหลืองนะ สีทองสุดเท่ ใช้แค่สิบลูกกับพี่เดฟ พี่เดฟเก็บไปแล้วสาม สองลูกนะฮะ หนึ่ง โอ้โห เหลือนิดเดียวอ่ะ แค่น้องๆเข้าไปเล่นนะฮะ ไปเล่นในโหมดแรงโหมดอะไรก็เล่นไปเถอะให้ได้ที่หนึ่งหรือเอ้ยประมาณที่สิบถึงสิบห้า สิบ หนึ่ง โอ้โห เนี่ยมันแจกจบเกมแจกแน่นอน สุดยอดไปเลยครับน้องๆพยายามเล่นให้ไวๆเก็บลูกแก้วไวๆสายเติมรีบเลยนะของฟรีนะฮะ สายสายฟรีไม่ควรพลาดนะฮะโอเค อัตราการ drop เฮ้ยมันมีอย่าเพิ่งนะน้องมันมีอัตราการ drop ด้วย ดูดิ นี่มันวัด โอ้โหสุดยอดอ่ะ สวยที่สวย โอเคครับน้องๆครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปหาลูกแก้วกันด้วยนะฮะ โอ้โหก็สายเติมก็อย่าเพิ่งอย่าลืมเติมนะฮะเติมกี่บาทก็ได้มันก็ให้เลยมั้งนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ